สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นุ่นเครพัฒน์จันแดงนะคะ อยู่ที่ช่อง ThaipurTalk นะคะ ที่เพจ ThaipurChasing นี้นะคะ ในวันพุธที่ เก้า ธันวาคม โอ้โห เดือนธันวาคมแล้วนะคะ ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้ว วันนี้ค่ะ นุ่นก็เลยนำเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับแนวโน้ม Digital Marketing นะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มาฝากท่านผู้ชม เพราะว่าตอนนี้นะคะ เทคโนโลยีก็มีส่วนเข้ามามีส่วนช่วยด้านต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านของการตลาดด้านการขายนะคะ ของอ่าธุรกิจนะคะ หลากหลายประเภทเลยอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเลือกใช้ยังไงนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนุ่นก็จะมาพูดถึงแนวโน้มนะคะของ Digital Marketing หรือว่าเรียกว่าเป็นแบบการตลาดออนไลน์เนี่ย สำหรับหลายๆท่านนะคะที่ จะดูว่าปีหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างอย่างนี้นะคะ ก็มีอยู่ทั้งหมด สี่ เรื่องด้วยกันนะคะ ที่นุ่นนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้อ่ะมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ จริงๆแล้วนะคะเป็นนี่ก็เป็นการคาดการณ์แนวโน้มของการตลาดดิจิทัลนะคะ ในปีหน้าเนาะคือที่จะทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้น วันนี้ค่ะก็คือเป็นการเหมือนแนะนำแนวโน้มว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย Digital Marketing ด้านไหนจะมาแรงนะคะ อย่างแรกเลยค่ะท่านผู้ชม เขาบอกว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ voice search marketing นะคะ voice device เนี่ยที่ใช้ในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่จะใช้สำหรับการฟังเพลง หรือเรียนรู้ว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไงนะคะ แต่ปัจจุบันค่ะผู้คนจำนวนมากรู้สึกสบายใจเมื่อมีแบบ Alexa หรือว่า Google ในบ้านนะคะ ซึ่ง voice device เนี่ยในปัจจุบันได้รับข้อมูลจากเราเนี่ยมากขึ้น แล้วก็ให้ผลตอบแทนมากยิ่งขึ้นด้วย อุปกรณ์ผู้ช่วยที่จะรวบรวมพฤติกรรมแล้วก็ความชอบของผู้บริโภคจากการซื้อและการค้นหาตามความต้องการของแต่ละคนได้ค่ะ จากข้อมูลล่าสุดนะคะของ วี อาร์ Social เนี่ยเผยว่าสถิติการใช้ voice search เนี่ยของคนไทยในปี สองพันยี่สิบ นี้นะคะอยู่อันดับ เจ็ด ของโลกเลย แล้วก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะของคนไทยมองว่าการสั่งการค้นหาด้วยคำสั่งเสียงเนี่ยเป็นเรื่องปกติไปแล้ว หากคุณต้องการให้ผู้บริโภคเข้าถึงเว็บไซต์หรือว่าช่องทางต่างๆของแบรนด์นะคะต้องปรับเว็บไซต์ให้เหมาะสมหรือว่าเหมาะกับการค้นหาด้วยเสียง เช่นการเขียนให้เหมือนคำพูด รวบรวมข้อมูลว่ากลุ่มเป้าหมายมีแนวโน้มจะถามว่าอะไรค่ะ keyword ที่เหมาะสมหรือเรียนรู้หลักเกณฑ์การที่ว่าใช้ voice search ของ Google ให้ดีนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นเรื่องของ Inclusive Marketing อ่า Inclusive Marketing คืออะไร จริงๆ ตอนนี้ผู้คนนะคะก็คือต้องการเรียนรู้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้สำหรับแต่ละแบรนด์ การตลาดไม่ใช่เรื่องของการขายเท่านั้นค่ะ มันก็จะเกี่ยวกับวิธีการเชื่อมต่อ การเพิ่ม หรือว่ารักษาความสัมพันธ์กับลูกค้านะคะ สิ่งที่ผู้คนอยากรู้จริงๆ คือมุมมองของแบรนด์ในมุมต่างๆ เป็นการส่งเสริมความโปร่งใสของแบรนด์ และการเสริมสร้างเอกลักษณ์ของแบรนด์ค่ะ ช่วยให้แบรนด์ต่างๆ สามารถแสดงคุณค่าได้ ทุกวันนี้ค่ะ ผู้บริโภคเนี่ยไม่เพียงแค่ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าและบริการจากแบรนด์เท่านั้นนะคะ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องการรู้ว่าแบรนด์เนี่ยมีมุมมองเกี่ยวกับประเด็นสังคมต่างๆยังไง ยืนอยู่ข้างไหน โดยเฉพาะเรื่องของความเท่าเทียมนะคะ การโอบรับความหลากหลาย ความใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมที่สำคัญค่ะ คือแบรนด์จะจะต้องทำให้พวกเขาเนี่ยมีส่วนร่วมได้ยังไงนะ ดังนั้นแบรนด์ก็จำเป็นที่จะสื่อสารแล้วก็นำเสนอพร้อมสร้างวัฒนธรรมให้เห็นว่าแบรนด์ใส่ใจในเรื่องดังกล่าวแล้วก็เรื่องเหล่านี้จริงๆนะคะ ต่อมาค่ะเป็นเรื่องของ Google Tag Manager นะคะ คืออะไร อืม เดี๋ยวนี้ Google ได้รับความนิยมอย่างมากค่ะ เมื่อเปิดตัวเครื่องมือฟรีที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถที่จะติดตามเหตุการณ์แล้วก็การกระทำที่เฉพาะเจาะจงบนเว็บไซต์ได้ เนื่องจากช่วยให้สามารถที่จะปรับแต่งได้มากขึ้น แล้วก็มั่นใจได้ว่าคุณเนี่ยจะได้รับข้อมูลที่ต้องการอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด จริงๆแล้ว Google Tag Manager เนี่ยเป็นที่นิยมในการโฆษณา แล้วก็มีประสิทธิภาพมากนะคะ หากว่าเราเนี่ยทำโฆษณาออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ การติดตั้งแท็กนะคะของแพลตฟอร์มโฆษณาเหล่านั้นนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook ไลน์ หรือตอนนี้นะคะฮิตสุดๆเลยในบ้านเราก็คือ TikTok เอง คุณก็จะรู้ได้ว่าแพลตฟอร์มโฆษณาทั้งหลายเหล่านี้ ต่างก็ต้องการให้คุณเนี่ยเข้าไปติดตั้งโค้ดนะคะ หรือบางทีเราเรียกว่า Pixel นั่นเอง ในเว็บไซต์ของคุณเองทุกๆเจ้าเลย เพราะว่ามันจะช่วยทำการเก็บข้อมูลของกลุ่มเป้าหมายที่เข้ามาใช้งานบนเว็บไซต์ของคุณค่ะ แล้วส่งข้อมูลกลับไปที่แพลตฟอร์มโฆษณาเหล่านั้น นอกเหนือจากนี้ค่ะ ทางแพลตฟอร์มโฆษณาก็จะทำการ optimize นะคะ เพื่อทำให้ประสิทธิภาพโฆษณาของเราเนี่ยดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก และถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลของกลุ่มเป้าหมายที่กลายมาเป็นลูกค้าเราได้ หรือที่เรียกว่า conversions นะคะ มีมากเท่าไหร่เนี่ย แพลตฟอร์มโฆษณาเหล่านี้ก็คือจะทำการ optimize เอาโฆษณาของคุณเนี่ยไปยิงหากลุ่มเป้าหมายที่มีแนวโน้มจะกลายมาเป็นลูกค้าของคุณได้ในอนาคตด้วย และแม่นยำอีกด้วยนะคะ โอ้ อันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ลองศึกษาดูค่ะ เรียกว่า Google Tag Manager นะคะ จริงๆแล้วอ่ะเราอาจหลายๆท่านนี้อาจจะเคยใช้ Google Analytics บางส่วนนะคะ เพราะว่า ในเว็บไซต์แล้วการติดแท็กต่างๆเนี่ยก็จะมีประโยชน์มากนะคะรวมไปถึง Google AdWords ด้วยนะคะแต่ตอนนี้เราก็เพิ่ม Google Tag Manager เข้ามานะคะ ต่อมาค่ะ เป็นเรื่องของ Hyper Target Advertising นะคะ จริงๆแล้วคนส่วนใหญ่นะคะมักจะละเลยโฆษณาที่ไม่เกี่ยวข้องกับความต้องการของตนค่ะแต่ผู้คนก็จะให้ความสนใจโฆษณาที่เกี่ยวข้อง จริงๆแล้วตามที่นักวิจัยพบว่าผู้ใช้ถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะอาจจะไม่สนใจแบรนด์หากแบรนด์ดังกล่าวเนี่ยเป็นโฆษณาที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสนใจของพวกเขาในตอนนั้นนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยผู้ใช้มากถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยอาจจะซื้อสินค้าจากแบรนด์ที่ส่งข้อความที่ปรับแต่งมาให้จากนั้นข้อมูลจากเว็บไซต์ของของของเราเองเนี่ยสามารถแชร์กับ Google Analytics Google Ads Facebook Business Manager LinkedIn Campaign Manager นะคะแล้วก็แพลตฟอร์มโฆษณาของบุคคลที่สามอื่นๆอีกมากมายอีกด้วย นี่นะคะก็จะเป็นการเจาะจงนะคะคือคือเราเรียกง่ายว่า Hyper Target เนี่ยก็คือเหมือนเป็นการเจาะจงกลุ่มเป้าหมายไปเลยเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะมีการ แบ่ง หรือว่าหว่าน ไปเรื่อยเลยว่าแบบเออ โฆษณาครั้งนี้จะเป็นยังไงหรือว่าเราจะ หว่านไปให้ใครนะคะแต่ว่า ในแนวโน้มของปีหน้าเนี่ยเขาบอกว่าการที่เราเลือกที่จะเจาะจงกลุ่มเป้าหมายไปเลยเนี่ยจะดีกว่านะคะเพราะว่ามันถึง แบบตรงจุดถึงกลุ่มเป้าหมาย ว่าคนที่สนใจที่จะซื้อจริงๆเนี่ย ก็มีตรงตามที่เราต้องการด้วยนะคะอ่ะก็ ลองตรวจสอบให้แน่ใจค่ะว่าแบรนด์ของเราเนี่ยตอนนี้ทันสมัยอยู่เสมอหรือเปล่าหรือว่าทันกับทุกเทรนด์หรือเปล่านะคะเพราะว่าเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยส่งผลกระทบกับเจ้าของธุรกิจอย่างเราๆเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆและเราไม่สามารถที่จะใช้วิธีทำการตลาดแบบเดิมได้นะเพื่อหวังประสบความสำเร็จในโลกยุคใหม่แบบนี้ โลกยุคนี้ค่ะผู้บริโภครู้ดีด้วยซ้ำคือผู้บริโภคนะรู้ดีกว่าเราด้วยซ้ำพวกเขาก็คืออาจจะแบบไม่ได้รู้แค่ว่าแบบสมมุติ รถรุ่นที่ต้องการแต่คือยังสามารถหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็สามารถรู้ได้ด้วยค่ะว่า dealer ไหนที่สามารถให้ข้อเสนอที่ดีที่สุดให้กับเขาได้นะคะ แล้วก็ dealer ที่ต้องการจับตลาดผู้ซื้อที่เป็นคนรุ่นใหม่นะคะต้องเปิดใจให้กว้างแล้วก็สร้างตัวตนนะคะบนโลกออนไลน์ซึ่งนอกจากจะช่วยให้ลูกค้าหาโชว์รูมของเราเจอแล้วเนี่ยยังเพิ่มความน่าเชื่อถือในฐานะผู้นำในอุตสาหกรรมนี้ด้วยนะคะลองไปปรับใช้ดูค่ะถ้าเกิดว่าเราตามโลกตามยุคสมัยทันเนี่ย อย่างน้อยเราก็ได้เปรียบกว่าคู่แข่งไปมาเกินครึ่งแล้วนะคะว่าตอนนี้เทคโนโลยีก็เข้ามามีส่วนร่วมกับเรามากๆเลย นี่นะคะก็เป็นแนวโน้มดิจิทัลนะคะ Digital Marketing การตลาดดิจิทัลที่นุ่นนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะคะ ก็สิ้นปีแล้วเดี๋ยวเราต้องมีการเตรียมวางแผนว่าการตลาดของปีหน้าเนี่ยเราจะเป็นยังไงนะคะ พร้อมรับมือ เรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้น โอเค วันนี้นุ่นนำเรื่องราวเพียงเท่านี้มาฝากท่านผู้ชมค่ะ หากท่านผู้ชมนะคะชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะคะ ให้กันด้วย รวมไปถึงนะคะ หากท่านไหนที่อยากจะติดตามสาระน่ารู้ดีๆแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด follow กดติดตามนะที่เพจ ThaipurChasing ของเราด้วยนะคะ ก็จะมาเจอเจอกับนุ่นนี่แหละวันพุธแล้วก็วันศุกร์เวลา สองทุ่มครึ่งนะคะ ยังไงศุกร์หน้านุ่นจะนำเรื่องราวไหนมาฝากท่านผู้ชมเนี่ย ก็อย่าลืมติดตามกันนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ